สุขาไปร่วมงานแต่งของเวียกับวิกกี้มาเป็นไงบ้างคะ
ครับ
เออเข้าเรื่องเลย
อ๋อครับผมก็ดีครับก็เป็นงานแต่งที่น่ารักครับแล้วก็อบอุ่นครับ
เป็นไงบ้างเห็นบรรยากาศงานวันนั้น
อืม บรรยากาศงานวันนั้นเหรอครับก็เจ้าบ่าวเจ้าสาวก็ดูมีความสุขครับสำคัญที่สุดแล้วแล้วก็ผมก็ได้ร่วมงานกับเวียเขาก็เลยมีโอกาสได้ไปร้องเพลงให้อะไรอย่างเงี้ยครับ
จริง
พี่ตู่ร้องเพลง
ร้องเพลงอะไรเอ่ยวันนั้น
เวียขอเพลง Wonderful Tonight ครับ
อันนี้พี่เวีย request เองเลย
Request เองเลยครับใช่ครับ
แต่เขาบอกว่าเจ้าสาวชอบพี่มากปลื้มมาก
จริงเหรอฮะเขาไม่เคยบอกผมนะฮะ
อ่า
เขาไม่เคยบอก
เออแต่จริง
<laughs> ฮะ
เราดูเรื่องราวเขามาก่อนไหมคู่นี้ว่ายังอะไร
ไม่รู้เรื่องเลยครับใช่ครับเพราะว่าหลังจากที่ถ่ายหนังกลับมาเราก็แบบ ไม่ค่อยมีโอกาสได้เจอกันเท่าไหร่ต่างคนต่างทำงานอะไรอย่างเงี้ยครับ
เวียเขามาชวนเรายังไงบ้างเขามาขอ
เขาก็ไลน์มาบอกครับ ว่านี่จะมีงานแต่งพี่ผมอยากจะชวนพี่ไปผมอยากให้พี่ร้องเพลงอะไรเงี้ยครับ
เราเซอร์ไพรส์ไหม
อืม ก็เซอร์ไพรส์แต่ก็ มันก็ถึงวัยเขาเราก็เลยรู้สึกว่าเออก็ไม่ได้อะไรมากอะไรเงี้ยครับ
คุยเรื่องน้องไหมคะมีตามมาไหมสองคน
เออปรึกษาเรื่อง
เออมีเชียร์เขาไหมมี
เรา
การใช้
เชียร์เขาไหม
สอง
ชีวิตคู่อะไรเงี้ยค่ะ
<laughs> ไม่ได้ถามครับแต่เชื่อว่าเขาน่าจะอยากมีนะฮะอืม
มีเชียร์เขาไหมบอกเขาไหมบิวบิวบิวเขาไหม
เขาต้องไปบิ้วกันเองมากกว่าครับไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวกับผม
ไม่ใช่บิวเขาว่าเออแบบมีลูกมาดียังไง
<laughs> ว่าแล้วแต่คนมาบางคนเขาอยากมีบางคนก็ไม่อยากมีแล้วแต่ความพร้อมแล้วแต่ความสุขของแต่ละคนครับอืม
เราเห็นคู่นี้เขาน่ารักไงบ้างคะมุมน่ารักของเขาคู่นี้
เขาก็ดูคือผมมีโอกาสได้เจอวิกกี้แค่ ผ่านๆครั้งหนึ่งแล้วก็มีวันนั้น ที่งานแต่งก็คืออยากจะไม่ยังไม่ได้ค่อยรู้จักน้องเขาเท่าไหร่แต่ว่าจากVTR presentation แล้วเขาก็ดูแบบ ดูเข้ากันดีฮะแล้วเขาก็ดูเป็นคนแบบสบายๆอะไรอย่างเงี้ยฮะ
อย่างวันนั้นเหมือนพี่ตู่ได้ขึ้นไปพูดความรู้สึกอะไรด้วยใช่ไหมคะ
ครับผมก็พยายามร้องแล้วก็รีบลงแต่เขาให้ผมอวยพรนี่ผมอวยพรไม่ค่อยเก่งครับก็อวยพรให้เขามีความสุขนั่นแหละครับตามสไตล์ครับ ครับ
พี่ตู่ถามถึงเห็นว่าจะต้องเดินสายไปโปรโมทภาพยนตร์ที่อเมริกาเหรอฮะที่ประเทศไหนนะ
ครับ ใช่ครับตอนนี้หนังเรื่อง 13 Lives ครับก็คือเขามี premiere ไปรอบหนึ่งที่ลอนดอนแล้วก็เราก็ติดงานไปไม่ได้ส่วนที่อเมริกาจะเกิดขึ้น วันที่ 28 ที่นู่น
อืม
ครับ
28เดือนนี้หรือ
เดือนนี้ครับก็คือพรุ่งนี้แต่ว่าที่นู่นเขาจะช้ากว่าเรา
แล้วเราบินวัน
ต้องบิน
บินเช้าวันพรุ่งนี้
โอ้
ครับ
แล้วมีใครไปบ้างฮะนักแสดงไทย
น้อง
นักแสดงไทย
มีพี่วิ
มีพี่เวีย
เวีย
มีน้องเจมส์เจมี่เจมส์มีน้องพลอย
ค่ะ
มีพี่ปูสหจักรมีอ้ำธีระเป็นนักแสดงช่องเจ็ด
ก็ไปแทบจะไปเกือบ
ครับ ก็ไปหลายคนแต่ยังไม่หมดครับจริงๆเรายังมีนักแสดงอีกหลายคนที่จริงๆก็น่าจะได้ไปเหมือนกัน
อืม
แต่เขาอาจจะบินพาทุกคนไปไม่ได้แต่จริงๆแล้ว หนังเรื่องนี้ผมว่ามันเป็นเรื่องที่มัน อย่างหนึ่งที่เราอยากให้คนไทยดูเพราะว่าโอเคพระเอกมันมีวีโก้มีคอลินฟาเรลอยู่แล้ว แต่ว่า ผู้กำกับรอนฮาวเวิร์ดเนี่ยเขาพยายามที่จะให้บทบาท ความสำคัญของหลาย ๆ character ในเรื่อง ซึ่งรู้สึกว่ามันดีมาก ๆ แล้วมันก็เป็นโอกาสที่ให้นักแสดงไทยเราได้ มีผลงานออกไปให้ชาวโลกเห็น
อืม
ครับ
ตื่นเต้นไหมคะพี่จะได้ฉายจะได้แบบไอ้นี่สักทีเออ
ทั่วโลกได้ดู
ตื่นเต้นมากครับพอก็เสียดายที่ตอนนี้เขาไม่มีโปรแกรมที่จะฉายในเมืองไทย
ได้ดูแล้ว
แต่ว่าก็ดูได้ทาง Amazon Prime จะออกมาวันที่หนังจะออกทาง Amazon Prime วันที่ 5 นี้5 สิงหาคม
ไม่เข้าโรงภาพยนตร์ในไทยเลยเหรอพี่
ไม่ได้เข้าครับไม่ได้เข้าครับ
อันนี้มันเป็นการเจรจาของทางเขาเอง
ใช่มันไม่เกี่ยวกับทางเรา มันน่าจะเป็นเรื่องของค่ายหนังเขา
โอ้อดดูเลย
ใช่ ดูได้ไง
ทางไอ้นี่
ทาง Prime ใช่ ครับ
อ่ะ ฝากหน่อยละกันสำหรับภาพยนตร์เรื่องนี้ถ้าเกิดคนไทย
อ่ะฝากแล้วกันเรื่องนี้ใครใครที่
ครับ
ได้ดูอะไรแบบ
ครับก็ ฝากติดตามชมด้วยครับ 13 Lives นะครับก็เป็นหนังที่ มีเรื่องราวเกี่ยวกับ 13 หมูป่า แล้วก็เป็นเรื่องราวของความสามัคคีความ การที่เรามารวมตัวกันทำบางสิ่งบางอย่างที่ไม่น่าจะเป็นไปได้ แต่ถ้าเรามีใจ ที่สามัคคีเนี่ยมันทุกอย่างมันก็เป็นไปได้ ก็เป็นหนังที่ ผม ดีใจที่ได้เป็นส่วนหนึ่งครับ และอยากให้ทุกคนได้ดูครับ ติดตามชมด้วยนะครับทาง Amazon Prime วันที่ 5 นี้ครับ
โอเคค่ะ
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ